โอ้โห ไม่อยากเชื่อครับเชื่ออีกแล้วครับกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้ครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวครับ ก็บอกไปแล้วครับให้เพื่อนๆพี่ๆกดติดตามตุ๋งคอนเนอร์เอาไว้ครับชื่อนี้การันตีกระเป๋าตุงครับให้เพื่อนๆพี่ๆไปคัดไปแยกไปเน้นยังไงก็เห็นกำไรอย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้ผมก็มีมาจัดมาคัดให้อีกเช่นเคยครับถ้าอยากรู้ไปลุยกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยครับ ผมมีรายละเอียดด้านล่างโปรไฟล์ครับสกิดเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยครับรับรองว่ายังหวานเจี๊ยบอีกแน่นอนถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ขึ้นรถตามมาได้เลยครับ งั้นเราไปลุยกันที่คู่แรกเลยครับที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ในค่ำคืนนี้ครับระหว่างเชลซีครับวันนี้จะเปิดนิทานต้อนรับการมาเยือนของลอสแอนเจลิสครับโอ้โหวันนี้ถือว่าฟอร์มของเจ้าถิ่นเจ้าภาพโอ้โหก็ถือขุมกำลังของค่ำคืนนี้เกิน 100% ครับไม่ว่าจะผลงานที่เขาผลิตสกอร์ออกมาเขาและอีกอย่างก็มีฟอร์มที่โคตรจะดุดันครับขุมกำลังของค่ำคืนนี้ได้เปรียบในหลายๆมุมครับแรงจูงใจและโอกาสของค่ำคืนนี้ไปอยู่ที่ฝั่งเจ้าภาพอย่างเชลซีครับส่วนทางด้านทีมเยือนของเราครับโอ้ก็ถือว่ามีความหนักอกหนักใจครับฟอร์มการเล่นก็การันตีความพ่ายแพ้หรือว่าผลงานเขาอาจเป็นรองสะดุดหยุดยาวมาเลยครับวันนี้เลยขอให้เลือกเชียร์ไปทางฝั่งทีมเจ้าภาพอย่างเชลซีมีดีอย่างแน่นอนครับ งั้นเราไปลุยกันที่คู่ต่อไปเลยครับระหว่างโบค่าจูเนียร์ครับวันนี้จะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าซ่าอีกแล้วครับไปดูฟอร์มการเล่นของเจ้าภาพกันเลยครับก็ถือว่า5เกมหลังสุดที่ผ่านมาขาดความสม่ำเสมอครับการผลิตสกอร์การทำผลงานของเขาก็ถือว่าเป็นรองพอสมควรครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาชนะแค่1นัดแค่นั้นเองครับขุมกำลังของค่ำคืนนี้เป็นรองอย่างชัดเจนครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างเบนฟิก้าซ่าอีกแล้วครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาเขาก็ทำผลงานได้ดีครับทำผลงานได้เป็นกอบเป็นกำยังไม่แพ้ใครเลยครับขุมกำลังของค่ำคืนนี้ประสิทธิภาพของค่ำคืนนี้ครับมาตรฐานของรูปเกมยังไงก็เหนือชั้นอย่างแน่นอนครับจากกระแสวงในไหลมองว่าทางเบนฟิก้าครับกุมความได้เปรียบในหลายๆมุมครับเป็นผู้ชนะโดยไม่ต้องสงสัยสำหรับค่ำคืนนี้ครับใสกิ๊กกันเลยทีเดียวยังไงวันนี้ก็ขอให้เลือกเชียร์ทางฝั่งเบนฟิก้าครับงั้นเราไปลุยกันอีกคู่เลยครับที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ในค่ำคืนนี้ครับระหว่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเสร็จในบ้านอีกแล้วครับไม่ว่าจะมองมุมไหนยังไงก็เป็นผู้แพ้ก่อนที่จะลงสนามครับวันนี้จะเปิดติดตามต้อนรับการมาเยือนของแชมป์ร็อกโรเวอร์ครับไปดูฟอร์มก่อนลงสนามของทางด้านเจ้าถิ่นครับเขาถือว่าขาดความมั่นอกมั่นใจเลยทีเดียว5เกมหลังสุดที่ผ่านมาก็การันตีความพ่ายแพ้มาแล้วครับความอ่อนแอในบ้านวันนี้มีให้เห็นอย่างแน่นอนครับส่วนทางด้านทีมเยือนของเราศักยภาพของค่ำคืนนี้ครับไม่ว่าชั่วโมงบินไม่ว่าจะมาตรฐานของรูปเกมครับไม่ว่าจะฟอร์มโคตรจะดุดันครับการผลิตสกอร์ทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องอย่างแบบนี้ครับผมเชื่อว่าวันนี้ทางแชมป์ร็อกโรเวอร์ครับมีความได้เปรียบในหลายๆมุมพับสนามเล่นได้เลยสำหรับค่ำคืนนี้ครับยังไงวันนี้ก็ขอให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนครับอย่างแชมป์ร็อกโรเวอร์เจอของจริงอีกแล้วครับ ก็จบกันไปแล้วครับ3คู่ที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ในค่ำคืนนี้ครับหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดอยากได้มากกว่าหน้าช่องครับรายละเอียดด้านล่างโปรไฟล์ครับสกิดเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยแล้วขึ้นรถตามมาได้เลยครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูบอลกันอย่างมีความสุขและสนุกสนานไปกับผลงานที่ผมได้จัดไว้ให้ด้วยนะครับก่อนจากกันมื้อนี้หมานๆคือเก่าเด้อสวัสดีครับ